หน้ากระดานสองแถวปิริยะห้าเจ้า
มันก็เลยไม่ได้อะไร ก็ต้องไปดูสถานการณ์ต้องดูว่าอะไรมันควรทำอะไรนะครับ
หน้ากระดานสองแถวนะ
คิดวิเคราะห์ และเลือกใช้ให้ถูก นะ ฝากไว้นะครับ YouTube มี นะครับไปลองไป search ดูดิ
แสดงมาเร็วหน่อยนะครับ
ถูกแค่ไหนเราควร
เอาเลย
กลุ่ม
แค่ไหนเรายังไม่ควร
แถว
10 กลุ่ม
ตรง
1 กลุ่ม 3 กลุ่ม 6 กลุ่ม
แค่
แสดง
7
ไหน
ความเคารพ
นะ
ว่า
ครับบ่ายโมงขอให้พร้อมวัน
ทำไป
สพสพทับแก้วตรงหน้า
นี้นะครับ
แค่ไหน
กลุ่มแล้วก็
วันยาหัด
รู้สึกว่ามันผ่านช่วงแล้ว
กลุ่มที่เป็นตัวโจ๊ก
ยกอก
นะครับ
อัพ
ไปคิด
กลุ่มแรกกลุ่ม2นะครับ
มือลง
ตอนสอนก็
เรามีภารกิจ
ผมหาคลิปมาเพียบเลยในคอมพิวเตอร์นะเพื่อจะสอน
ตั้งจุดตรวจที่ถนนสายสะเดา ขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวัง
นะครับ หลักสูตรต่างๆลองไปดูลองไปค้นคว้า
และซื่อสัตย์สุจริตนะครับ
ตอนนี้กลุ่ม 2 ตัวโจ๊กต้องมา
ดูเยอะแยะมากมาย
หรือว่า
เร็วหน่อยนะครับกับกลุ่ม 10
นะเอาไป
ของ
ตัวกลุ่ม
เชิญ
สมนาคุณใดๆที่ประชาชน
แรกที่แสดงต้องรีบมานะครับ
มอบให้ตอนตั้งด่านนะครับขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วย ความระมัดระวังครับนะครับ เอา
เอาเสื้อมานี่เร็วเสื้อมานี่เร็ว เอาสเกลหน้ามอไซค์ไป
ชุดหนึ่งพร้อมปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ตาสีดำ มีผู้โดยสารสองคน เปลี่ยนสี่คนเปลี่ยน
ครับ อะไรพี่เรื่องอะไรครับ ข้างหลังพี่ อะไรกันครับเนี่ย
ครับผม ร้อนไหมครับร้อนไหมฝนตก
ก็ เรื่องอยู่ครับ
ระวังเปียกฝนนะพี่ฝนตกนะช่วงเนี้ย
ไฮลักซ์วีโก้สีดำ ทะเบียน บใบไม้วแหวน2180ราชบุรี มีสองคนนะนั่งด้วย
ลงไหม ลงไหมเนี่ย ลงก็ลง
ก็พอเหรอ
อุ้ยพี่จับผมทำไมเฮ้ย เฮียตำรวจเฮียนี่วะพี่ เฮ้ยตำรวจเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยตำรวจเฮ้ยผมทำอะไรผิดเฮ้ย เฮ้ย กูไม่มีปืนไอ้ตำรวจหัวควาย ทำอะไรผิดเฮ้ย
ผมไม่ยิง
ไอ้เหี้ย
ผมไม่ยิงพี่
เฮ้ย
ผมไม่ยิง ของใครไม่รู้พี่
แล้วมาใส่กุญแจมือทำไมเนี่ย เฮ้ย
อยู่ไม่นิ่ง
เฮ้ยน้องลงจากรถมา
ชูมือครับชูมือชูมือชูมือครับหันหลังไป เอ้
ได้อยากวิ่งพี่ รถกันวิ่ง
น้องไปไหนมาครับน้อง
ไปบ้านเพื่อนพี่
ไปบ้านเพื่อนอะไรครับขออนุญาตตรวจค้นแป๊บเดียวไม่มีอะไร
เสียเวลาไหม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรน้องไปไหนมาน้องไปไหนมา
ไปบ้านเพื่อนพี่
บ้านเพื่อนแถวไหนครับ
นี่นะพี่ดูเยอะ
เราจะไปไหนต่อ
กลับบ้านครับ
กลับบ้านใช่ไหม แล้วจะกินอะไรมาหรือเปล่า
ไปพี่ปกติดี
ไม่ผมขออนุญาตตรวจค้นหน่อยว่าพบผู้ต้องสงสัย ขออนุญาตตรวจค้นหน่อยครับ
นี่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ของผม ไม่ใช่ของผมพี่
จะไหม
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย น้ำฟังครับน้ำฟัง
แสดงความเป็นสุดให้น้องเขาดูหน่อยว่าเราไม่ได้มีอะไร
ยาบ้าแล้วก็สั่งให้ได้
ใช่ครับ
ยังไงเรามัน
พฤติการตอนแรกคือลงจากรถแล้วก็ทิ้งยาต่อหน้า
ยาหน้า
ผมครับ แล้วก็วิ่ง
ตามจับได้
ใช่ครับ
แล้วมารับไว้ว่าเป็นของมัน
เบื้องต้นไม่รับครับแต่ผมบอกว่าที่เห็น ถึงจะยอมรับครับ
แนะนำให้นะถ้าเจอเหตุการณ์จริงแบบนี้ เองต้อง จับตัวมาได้เนี่ยต้องเรียกมันมาชี้แล้วก็ถ่ายภาพบันทึกวิดีโอไว้ว่าเนี่ยเฮ้ยยาบ้าเป็นของเองมาอันนี้จะช่วยเองในชั้นศาลได้เพราะยาเป็นมัดเนี่ยยังไงต้องขึ้นศาลเพราะยามันเยอะเข้าใจป่ะ แจ้งข้อหาว่า
มี ยาเสพติดไว้ในครอบครอง ยาเสพติดไว้ในครอบครองประเภทที่ให้โทษประเภทที่หนึ่งยาบ้า
จะถามเพิ่มเติมยาบ้าหนึ่งมัดจะมีกี่เม็ด
มัดมี200
2,000
มัดใช่ไหมครับอ๋อถ้าถุง200ครับ
แล้วก็อาจจะแจ้งข้อหาอะไรนะ
มี ยาเสพติดประเภทที่หนึ่งไว้ในครอบครอง